ห้า ข้อคิดจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของเงิน เรื่องราวจากหนังสือจิตวิทยาว่าด้วยเงิน โดยสมมติฐานของหนังสือเล่มนี้ ว่าด้วยการจัดการเงินได้ดีนั้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีความรู้ทางการเงินมาก จึงจะประสบความสำเร็จ แต่จะเกี่ยวข้องอย่างมากกับพฤติกรรมทางการเงิน เพราะความสำเร็จทางการเงิน ไม่ได้เป็นวิทยาศาสตร์แบบตรงไปตรงมา หนังสือเล่มนี้ใช้การเล่าเรื่องสั้นๆ เพื่อให้เห็นว่าทักษะด้านอารมณ์และการบริหารจัดการความคิดนั้น มีความสำคัญมากกว่าความรู้เรื่องการเงิน และนี่คือบทสรุป ห้า ข้อคิดจากหนังสือเล่มดังกล่าวนี้ ข้อหนึ่ง อิสรภาพทางการเงิน หลายคนอาจเข้าใจว่าการมีอิสรภาพทางการเงิน คือการมีเงินเยอะๆ แต่ผู้เขียนมีแนวคิดว่า การมีอิสรภาพทางการเงินคือ การที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการ สามารถใช้จ่ายโดยไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหลัง สามารถใช้เงินได้โดยที่ไม่ต้องมีความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้อง ข้อสอง การออม การสร้างความมั่งคั่งไม่จำเป็นต้องมีรายได้สูง แต่สิ่งสำคัญกว่าคือ อัตราการออมของเรา เพราะความมั่งคั่งเกิดจากการสะสมของเงินที่เหลือจากใช้จ่าย แม้ผลตอบแทนจากการลงทุนสามารถเพิ่มความมั่งคั่งให้เราได้ แต่กลยุทธ์ในการลงทุนนั้นจะได้ผลนานแค่ไหน และตลาดให้ความร่วมมือด้วยหรือไม่นั้น เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน สิ่งสำคัญที่สุดที่ทำให้เราออมเงินได้ คือการลดช่องว่างระหว่างความอยากได้กับรายได้ของเรา เราจะใช้จ่ายน้อยลง ถ้าเรามีความอยากได้ลดลง และความอยากได้ของเราจะลดลง ถ้าเราสนใจสิ่งที่คนอื่นคิดกับเราน้อยลง การปรับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น จะทำให้เรามีเงินเหลือออมมากขึ้นได้ ข้อสาม การลงทุน การลงทุนที่ดีนั้น ไม่จำเป็นจะต้องได้รับผลตอบแทนสูงที่สุด เนื่องจากผลตอบแทนที่ดีที่สุด มาพร้อมกับโชคและความเสี่ยง การลงทุนที่ดีคือ การลงทุนแล้วทำให้เรากินอิ่มนอนหลับได้สนิทตลอดทั้งคืน บางคนไม่สามารถนอนหลับสนิทได้ จนกว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงที่สุด บางคนจะหลับสนิทได้อย่างเต็มที่ เมื่อลงทุนอย่างระมัดระวัง ต่างคนต่างคิด จึงควรเลือกการลงทุนที่เหมาะกับตัวเอง หากต้องการจะเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือ การเพิ่มระยะเวลาการลงทุน ดังตัวอย่างของ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ทักษะของเขาคือ ไหวพริบในการลงทุน แต่กุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จของเขาคือ เวลา เขาเป็นนักลงทุนที่ลงทุนมาเป็นเวลานาน ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมามากมาย เขาไม่ตื่นตกใจและขายหุ้นในระหว่างที่เศรษฐกิจหดตัว เขาไม่ได้ยึดติดกับกลยุทธ์ใดกลยุทธ์หนึ่ง เขาไม่ได้พึ่งพาเงินของคนอื่น เขาไม่ได้ก่อหนี้ เขาไม่ได้หมดไฟและล้มเลิกเคล็ดลับความสำเร็จจากการลงทุนของเขาคือ เขาลงทุนอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานาน เพื่อมีเวลาให้เงินได้ทบต้นทบดอก ข้อสี่ การตั้งเป้าหมายการออม เป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะออมเพื่อซื้อรถ วางเงินดาวน์บ้าน แต่อย่าลืมการออมเงินโดยไม่จำเป็น ต้องหาเหตุผลในการออมเงิน เพราะยังมีเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ดังนั้นควรออมเงินเพื่อให้มีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินด้วย และแม้ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายออมเงินเพื่ออนาคต แต่อย่าลืมว่าอนาคตเป็นเรื่องไม่แน่นอน ควรวางแผนรองรับ หากไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ เช่น การวางแผนเกษียณโดยใช้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ยในอดีต เพื่อประมาณการยอดเงินที่คาดว่าจะได้รับในอนาคต เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล แต่อย่าลืมว่าหากผลตอบแทนในอนาคต ไม่เป็นไปเหมือนในอดีตที่ผ่านมาจะทำอย่างไร ดังนั้น ควรหลีกเลี่ยงการตั้งเป้าหมายการเงิน โดยคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนที่สูงโต่งเกินไป วิธีที่ดีที่สุดคือ การตั้งเป้าหมายการเงินโดยคาดหวังผลตอบแทนให้ต่ำเข้าไว้ แล้ววางแผนเพิ่มอัตราการออมมากขึ้น เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่ต้องการ หากผลตอบแทนที่ได้รับจริงสูงกว่าที่คาดไว้ นั่นคือโบนัส ข้อ ห้า ความมั่งคั่งกับความสุข หลายคนเข้าใจว่าการมีความมั่งคั่งจะทำให้เรามีความสุข แต่หนังสือ thirty Lessons for Living ของคาร์ล พิลเลเมอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ เขาสัมภาษณ์ผู้สูงอายุชาวอเมริกัน หนึ่งพัน คน เพื่อค้นหาบทเรียนสำคัญจากประสบการณ์ชีวิตหลายสิบปี สรุปได้ว่า ผู้สูงอายุส่วนใหญ่บอกว่า สิ่งที่ทำให้มีความสุขมากที่สุดคือ มิตรภาพที่มีคุณภาพ และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ซึ่งการมีมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดี ขึ้นอยู่กับว่า เราได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับพวกเขาหรือไม่ ไม่มีใครเลยที่บอกว่าต้องทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อจะได้เอาเงินไปซื้อสิ่งที่ต้องการ ดังนั้น คุณค่าที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของความมั่งคั่งคือ การที่เรามีเงินเพื่อซื้อเวลาได้ มีเงินใช้จ่ายโดยไม่ต้องกังวล มีเงินสำรองค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน มีทางเลือกตัดสินใจมากขึ้น สามารถเลือกทำสิ่งที่เรารักได้ เลือกที่จะหยุดทำงานหรือเกษียณได้ในเวลาที่ต้องการ จาก ห้า ข้อคิดข้างต้นนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือที่เราหยิบยกมาฝาก เป็นเพียงแค่แนวคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้ ซึ่งสรุปได้ว่า ความรู้ด้านการเงินนั้นเป็นเรื่องสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่าคือการลงมือทำ พร้อมกับการควบคุมความอยากของตนเอง จะช่วยทำให้สามารถควบคุมรายจ่าย และทำให้มีเงินออมเพิ่มขึ้น ได้มากกว่าการหารายได้เพิ่ม หรือผลตอบแทนจากการลงทุน นอกจากนี้ การออมเงินเพื่อเป้าหมายต่างๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นกัน แต่อย่าลืมออมเงินโดยไม่จำเป็น ต้องมีเหตุผลด้วย เพราะเหตุการณ์ในอนาคตล้วนไม่แน่นอน รวมทั้งการนำเงินออมไปลงทุน เพื่อผลตอบแทนในแบบที่ทำให้เราไม่กังวลมากเกินไป เพราะการลงทุนมาพร้อมกับโชคและความเสี่ยง หากอยากประสบความสำเร็จด้านการลงทุน ต้องมีระยะเวลามากพอ รอให้เงินได้มีเวลาทบต้นทบดอกได้ รอได้โดยไม่ตระหนกตกใจในยามที่เกิดวิกฤต แล้วความมั่งคั่งที่แท้จริง จะมาพร้อมกับความสุข อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดพอดแคสต์การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ